สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้านางสาววินีธนวัฒน์ลีลฉันนะคะ ชื่อเล่นชื่อมานาค่ะ วันนี้จะมาเป็นคำพยานถวายเกียรติแด่พระเจ้านะคะ ข้าพเจ้ารับเชื่อมาได้ประมาณสามปีกว่าค่ะ แต่ว่ามาเดินในไฟได้ประมาณแปดเดือน ข้าพเจ้าได้รับการเปลี่ยนแปลง จากการที่ข้าพเจ้าเนี่ยมาเดินในไฟ แต่ตอนนี้ข้าพเจ้าได้รับการเปลี่ยนแปลงหมด จากเมื่อก่อนที่ข้าพเจ้าและสามีอยู่ที่บ้านต่างจังหวัดก็คือข้าพเจ้าเนี่ยก็เป็นคนที่ใจร้อน มีอะไรก็โวยวายกับเขาอย่างเงี้ย ทำให้เราไม่ค่อยเข้าใจกัน แล้วก็สามีก็เป็นคนที่ติดเพื่อนติดเหล้าบุหรี่อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยทำให้เรามีเรื่องทะเลาะกันตลอดเลย ข้าพเจ้าเนี่ยก็กระโดดถีบสามีอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นการกระทำที่ไม่สมควรที่ภรรยาจะทำกับสามี ตอนนี้ข้าพเจ้าก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงจากพระเจ้าหมดแล้ว คือข้าพเจ้าไม่กระโดดถีบสามีแล้วค่ะ แต่ว่าข้าพเจ้าเนี่ยกระโดดรักสามีมาก ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้าอีกเรื่องนึงคือพระเจ้าเนี่ยทรงปลดหนี้ให้กับครอบครัวของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็อธิษฐานกับพระเจ้าว่าขอพระองค์จะปลดหนี้ให้ข้าพเจ้าที่ข้าพเจ้าเนี่ยเป็นหนี้พี่สาวประมาณ สองหมื่น ภายในสิ้นเดือนมิถุนา ก็พระเจ้าก็ตอบคำอธิษฐานของข้าพเจ้าโดยการที่กลางเดือนมิถุนาเนี่ยข้าพเจ้าทำการเซ้งที่ได้จำนวนเงินในหลักแสนนะคะ แล้วก็ทำการชำระหนี้ให้กับพี่สาวหมดแล้ว ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ แล้วก็คือที่ข้าพเจ้าอธิษฐานกับพระเจ้าว่าข้าพเจ้ากับสามีตอนที่เราอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยเราเป็นหนี้นายหน้าคนหนึ่งที่เขาเนี่ยเสนอให้เราเปิดโกดังซื้อขิง แล้วทีนี้เขาก็ให้ทุนเรามา สามหมื่นแล้วหลังจากนั้นคือราคาขิงไม่ดีเขาก็ไม่ได้มาซื้อขิงกับเราเลย คือเขาก็ตามกับเราว่าเออเมื่อไหร่เราจะจ่ายเงินเขาใช้คืนเขาอะไรอย่างเงี้ย ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าตอบคำอธิษฐานของลูก เราชำระหนี้เขาหมดแล้วค่ะ ในราคาในจำนวน หมื่นห้าพัน เพราะว่าเป็นข้อตกลงระหว่างสองคน คือตอนแรกเขาก็บอกว่าเขาจะมาซื้อขิงแต่เขาไม่ได้มา ก็คือเขาก็เป็นฝ่ายยินยอมว่าจะให้เราชำระหนี้แค่ หมื่นห้าพัน ส่วนที่เหลือเขาก็ยกให้ ก็ขอบคุณพระเจ้ามากเลยค่ะ อีกข้อหนึ่งที่ข้าพเจ้าเนี่ยเฝ้ารอคอยและทูลอ้อนวอนกับพระเจ้าอยู่ตลอดว่าขอพระเจ้าจะช่วยสามีของลูกให้เขาเลิกเหล้าเลิกบุหรี่ได้ กลับมาเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดี แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกๆ เพื่อที่เขาจะเป็นพรให้กับผู้คนมากมาย กล้าประกาศข่าวประเสริฐของพระองค์ ก็ขอบคุณพระองค์นะคะ ที่พระองค์ให้เขาได้เลิกได้ ทุกวันนี้ถ้าเกิดว่าเดินผ่านคนที่ดูดบุหรี่เนี่ย คือเขาเนี่ยมีอาการแทบอ้วกเลย ก็คือขอบคุณพระเจ้ามากเลยนะคะ พ่อกับแม่และคนรอบข้างที่เขาเห็นสามีเนี่ยดูดบุหรี่มาคือตั้งแต่สมัยที่เขาสิบ สี่สิบห้า ปีเงี้ยก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงทำให้เขาเลิกได้อย่างเด็ดขาดเลย ก็ขอบคุณพระเจ้ามากมายค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดีใจมากครับพี่น้องที่พี่น้องได้ฟังคำพยานหรือคำสอนนี้จนจบนะครับผมเชื่อว่าพี่น้องอยากมาเป็นลูกของพระเจ้าพระเจ้ามีจริงนะครับ พระเจ้าทรงสร้างโลกและจักรวาลพระเจ้าทรงเนรมิตสร้างมนุษย์ขึ้นมาเราไม่ได้มาจากลิงและพระองค์สร้างให้เรามีความคิดสร้างสรรค์มีความรักมี มโนธรรมรู้ผิดรู้ชอบสัตว์ไม่มีมโนธรรม สัตว์ไม่สามารถสร้างเครื่องบินได้แต่มนุษย์ถูกสร้างโดยพระเจ้าในพระฉายของพระเจ้าอยากชวนพี่น้องให้กลับมาคืนดีกับพระเจ้าผู้สร้าง พี่น้องพระองค์ส่งพระเยซูลงมาในโลกนี้เมื่อ สองพัน กว่าปีมาแล้ว พระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้าพระองค์ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนหลั่งพระโลหิตเพื่อรับความบาปของพี่น้องพี่น้องไม่ต้องไปใช้โทษกรรมนะครับเราถูกสอนมาว่าเราต้องไปใช้โทษกรรมในอดีตที่เราทำมาเราไม่ต้องใช้โทษกรรมเพราะพระเยซูรับโทษกรรมแทนเราไปแล้วเราเพียงแต่ยอมรับการยกโทษบาปกลับใจจากความบาปและต้อนรับพระเจ้าเข้ามาในชีวิตและเราก็จะเริ่มมีชีวิตใหม่ชีวิตที่ครบบริบูรณ์และชีวิตนิรันดร์ในสวรรค์หนังสือโรมบทที่หกข้อยี่สิบสามบอกว่าเพราะว่าค่าจ้างของความบาปคือความตายแต่ของประทานจากพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์ในสวรรค์นะครับชีวิตนิรันดร์และชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์ในองค์พระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราพี่น้องครับอยากเชิญพี่น้องมาเป็นลูกพระเจ้าอธิษฐานกับพระเจ้าว่าตามที่ผมพูดนะครับสิ่งนี้ผมอธิษฐานเมื่อสี่สิบปีมาแล้วข้าแต่พระเจ้า ลูกอธิษฐาน ขอกลับคืนดีกับพระองค์ ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ขอพระองค์ยกโทษบาปให้ลูก ลูกกลับใจ จากความบาป ขอบคุณพระเยซู พระบุตรของพระเจ้า ผู้ทรงสิ้นพระชน บนไม้กางเขน ไถ่บาปให้ลูก เอาคำสาปแช่งออกไปจากลูก เอาโรคภัยไข้เจ็บออกไป เอาความยากจนออกไป ขอเชิญพระเยซูเข้ามาในชีวิต พระองค์ยังทรงพระชนอยู่ พระองค์กลับเป็นขึ้นมาจากความตาย ในวันที่สาม ขอพระองค์ทรงนั่ง บนบัลลังก์ชีวิตของลูก ในพระนามพระเยซู ตั้งแต่วันนี้ ลูกจะเดินกับพระองค์ กลับใจทุกๆวัน รับใช้พระองค์อย่างสัตย์ซื่อ ในนามพระเยซู เอเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับขอพระเจ้าเมตตานำพี่น้องให้ไปพบคริสตจักรที่ดีผู้เลี้ยงที่ดีสอนพี่น้องเมื่อพี่น้องอ่านพระคัมภีร์ ขอพระเจ้าเจิมพี่น้องให้พี่น้องได้รับใช้พระเจ้าเกิดผลนำคนมาเชื่อพระเจ้ามากมายขอพระเจ้าเปิดประตูสวรรค์เทพระพรให้แก่พี่น้อง รักษาโรคพี่น้องให้หายป่วยอย่างอัศจรรย์ในพระนามพระเยซูเอาคำสาปแช่งออกไปในนามพระเยซูผีร้ายวิญญาณชั่วจงออกจากชีวิตของพี่น้องในนามพระเยซูและพี่น้องจะเป็นพระพรแก่คนมากมายรอบข้างในพระนามพระเยซูเอเมนสรรเสริญพระเจ้าขอบพระคุณมากครับพบพี่น้องในคำพยานอื่นและในคำสอนอื่นๆนะครับยินดีที่ได้มีโอกาสคุยกับพี่น้องครับพระเจ้าอวยพรครับรักพี่น้องนะครับ